เชื้อแบคทีเรียเติบโตบนเสื้อผ้าและส่งกลิ่นเหม็น
ใช้ Downy Anti-Bac ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียที่ทำให้เกิดกลิ่นเหม็นถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ให้เสื้อผ้าของคุณหอมสดชื่น แค่ใช้ Downy Anti-Bac
ที่สถานีตำรวจภูธรศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์พันตำรวจเอกเดชาวุฒิพุทธิมาผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรศรีเทพเป็นประธานในพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมช่วงเทศกาลลอยกระทงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมเป็นวันลอยกระทงถือเป็นวันสำคัญวันหนึ่งตามประเพณีของไทยโดยวันดังกล่าวจะมีประชาชนและนักท่องเที่ยวออกมาลอยกระทงประทีปโคมไฟตามแม่น้ำลำคลองหรือสถานที่ต่างๆเป็นจำนวนมากบางแห่งมีการจัดงานประเพณีลอยกระทงงานแสดงแสงสีเสียงหรือเผาเทียนเล่นไฟซึ่งมีประชาชนและนักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวอาจจะทำให้เกิดปัญหาด้านการจราจรรวมทั้งปัญหาความเดือดร้อนรำคาญและอันตรายที่เกิดจากการเล่นดอกไม้เพลิงประทัดและโคมลอยรวมถึงอาจจะมีกลุ่มมิจฉาชีพแอบแฝงเข้าไปในสถานที่ต่างๆที่มีการจัดงานสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีหนังสือสั่งการให้ระดมกวาดล้างอาชญากรรมอาวุธปืนยาเสพติดหมายจับค้างเก่าในช่วงของเทศกาลลอยกระทง ยี่สิบหกถึงสามสิบ ตุลาคม หกสาม ดังนั้นเพื่อการรักษาความสงบเรียบร้อยและความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของประชาชนในช่วงเทศกาลลอยกระทงจึงกำหนดให้มีการปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมขึ้นโดยเป้าหมายในการระดมการกวาดล้างอาชญากรรมเน้นการจับกุมคดีอาญา สี่ กลุ่มโดยเฉพาะคดีที่รัฐเป็นผู้เสียหายจะต้องมีความเข้มงวดในการกวดขันจับกุมได้แก่พรบอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิดยาเสพติดการพนันการป้องกันและปราบปรามการค้าประเวณีและสถานบริการซึ่งเป็นต้นเหตุของการก่ออาชญากรรมบุคคลตามหมายจับรวมถึงผู้เล่นดอกไม้เพลิงประทัดและโคมลอยลักษณะที่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญหรือลักษณะที่น่าจะเป็นอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนซึ่งในการปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมในครั้งนี้ได้มีการบูรณาการการทำงานร่วมกันระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่